มอง เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มอง หากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้อง ฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น พักเธอสวยแจ่มดังจันทร์เพ็ญ ฉันแทบช็อกตายเพราะใจเต้น ถ้าหากไม่เห็นฉันคงไม่มอง ไม่มอง มองเธอ เธอสวยน่ารักฉันจึงได้มอง ต่อให้เทวีที่อยู่บนฟ้า ต่อให้สีดาก็ยังเป็นสอง ต่อให้ไซซีที่โลกยกย่อง เจอกันสองต่อสอง ฉันว่าพระอินทร์ยังต้องมองเธอ มอง เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง ถ้าเธอไม่สวยฉันจะไม่มอง หากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่ต้อง ฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น พักเธอสวยแจ่มดังจันทร์เพ็ญ ฉันแทบช็อกตายเพราะใจเต้น ถ้าหากไม่เห็นฉันคงไม่มอง ไม่มอง มองเธอ เธอสวยน่ารักฉันจึงได้มอง ต่อให้เทวีที่อยู่บนฟ้า ต่อให้สีดาก็ยังเป็นสอง ต่อให้ไซซีที่โลกยกย่อง ถ้าเจอกันสองต่อสอง ฉันว่าพระอินทร์ยังต้องมองเธอ